สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากการที่มีการแชร์ข้อความและภาพในโซเชียลประกาศตามหานายนิรุตบุญชู อายุ 41 ปี นางสาวนฤมลเพชรบุญมี อายุ 41 ปี เด็กชายนฤเบศบุญชู อายุ 12 ปี และเด็กหญิง หารินดาบุญชู อายุ 7 ปี ชาวอำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ได้หายออกจากบ้าน ในอำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย ตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2565 จนถึงวันนี้คือเข้า 10 วันแล้ว โดยขาดการติดต่อกับทางญาติ ซึ่งก่อนที่จะหายตัวไปแบบยกครัว นั้นนายนิรุตได้แจ้งกับพ่อและทางญาติว่าจะไปเที่ยว แต่ไม่บอกว่าจะไปไหน วันที่เดินทางออกจากบ้าน ได้ใช้รถกระบะ ยี่ห้อโตโยต้าสีเทา หมายเลขทะเบียนบใบไม้พอพาน 3053 สุโขทัย เป็นพาหนะในการเดินทาง ตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2565 จนถึงขณะนี้ยังไม่กลับบ้าน ทางบ้านและญาติญาติมีความเป็นห่วงมาก วอนพบเบาะแส และก็ช่วยกันแจ้งมาอย่างครอบครัว หรือที่สถานีตำรวจภูธรบ้านไร่ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังบ้านของนายสอบบุญชู อายุ 69 ปี หรือตาล้วน ซึ่งเป็นพ่อของนายนิรุตและครอบครัวรวม 4 ชีวิตที่หายไป ตาล้วนได้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า ปกติแล้วนายนิรุตจะมาอาศัยอยู่กับเมียและลูกที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยได้ประมาณ 2 ปีแล้ว โดยนายนิรุตมีอาชีพเกษตรกร ซึ่งลูกชายได้หายออกจากบ้านที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมไปตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมา โดยได้บอกกับหลานสาวคนโตก็คือน้องอุ้ยอายุ 19 ปี ว่าจะพากันไปเที่ยว ซึ่งปกติแล้วตนจะเป็นคนไปหาหลานๆที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม แต่คราวนี้ไปหาหลานกลับไม่เจอใครเลย เจอแต่หลานสาวคนโต ตาล้วนจึงได้สอบถามนางสาวฮิรัญญาหรือน้องอุ้ยซึ่งเป็นลูกสาวคนโตของนายนิรุต บอกว่า เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 10 เมษายนตนยังส่งข้อความและติดต่อกับพ่อได้อยู่เลย และหลังจากนั้นติดต่อพ่อไม่ได้เลย ซึ่งตอนนี้ทั้งพ่อแม่และน้องอีก2 คนได้หายไปแบบไร้วี่แววไม่ติดต่อกลับซึ่งน้องอุ้ยตาล้วน รู้สึกเป็นห่วงทั้ง4 คน ที่หายไปเป็นอย่างมากและได้เข้าแจ้งความไว้ กับสถานีตำรวจภูธรบ้านไร่ไว้แล้ว ด้านพันตำรวจโทสมชายบุญมีจ้อย ได้เปิดเผยว่าหลังจากได้รับการแจ้งคนหายออกจากบ้านทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงพื้นที่หาข้อมูลและประสานไปยังจุดตรวจต่างๆที่คาดว่ารถของนายนิรุต จะวิ่งผ่านซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมานั้น กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพรถยนต์ของนายนิรุตวิ่งผ่านบริเวณสี่แยกอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรโดยมุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งพบร่องรอยเบาะแสเพียงจุดเดียว จากนั้นไม่พบรถของนายนิรุตอีกเลย จนถึงขณะนี้ไม่สามารถติดต่อนายนิรุตได้อีกเลยเช่นกัน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและญาติของครอบครัว4 ชีวิตที่หายไป ฝากประชาสัมพันธ์ถ้าใครพบเห็นรถคันดังกล่าวสามารถแจ้งมาได้ที่สถานีตำรวจภูธรบ้านไร่ อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยหรือโทร 084-777-2591 นายล้วนบุญชู บิดานายนิรุตหรือ 081-281-8679 นางสาวหิรัญญาบุญชู ลูกสาวนายนิรุต ส่วนทางด้านของเพจอีจันสืบหาเบาะแส และก็ได้ทำลายลึกลับของการหายปริศนายกครัว ของครอบครัวนายนิรุตก็คือเพจอีจันได้นำเสนอว่าวันที่ 2 เมษายน 2565 นายนิรุตพาภรรยาและลูกคนเล็ก2 คนออกจากบ้านที่สุโขทัยไปส่งลูกสาวคนโตที่เชียงใหม่ วันที่ 3 เมษายน 2565 เวลา 8:30 น.พบพิกัดรถกระบะผ่านเส้นทางกลุ่มเนื้อง วันที่ 4 เมษายน 2565 เวลา 9:35 น.พบพิกัดรถผ่านเส้นทางศพเปิง วันที่ 5 เมษายน 2565 เวลา 9:20 น.พบพิกัดรถผ่านเส้นทางบ้านน้ำของ วันที่ 6 เมษายน 2565 เวลา 8:35 น.พบพิกัดรถผ่านเส้นทางแม่ยะ ต่อมาเวลา 9:50 น.พบพิกัดรถผ่านเส้นทางศพเปิง เวลา 12 นาฬิกาจะเดินทางกลับหลังจากส่งลูกสาวคนโต ลูกสาวถามพ่อว่าจะไปไหนต่อ พ่อบอกกลับบ้านก็คือสุโขทัย หลังจากนั้นอีกไม่กี่นาทีพบพิกัดรถผ่านเส้นของศพเปิงแต่เป็นขากลับ เวลา 14:30 น.พิกัดรถผ่านเส้นทางกลุ่มเนื้ง เวลา 14:45 น.พิกัดรถผ่านเส้นทางหนองหอย เวลา 15:45 น.พิกัดรถผ่านเส้นทางทุ่งเสลี่ยม จากนั้นวันที่ 7 เมษายน 2565 เวลา 15:01 น.พบพิกัดรถผ่านเส้นทางวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร เวลา 15:40 น.นางสาวนฤมล เพ็ญบุญมี หรือแม่ได้ขายรถให้กับนายหน้าคนที่หนึ่งคือป้อม ที่ปั๊มน้ำมัน สาขาเขื่อนนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก เวลา 15:50 น.นางสาวนฤมลโอนเงินปิดบัญชีรถ จากนั้นสามีได้ขับรถเก๋งอันติดสภาพกลางเก่ากลางใหม่ สีบอนมารอที่ปั๊มระหว่างทำสัญญาซื้อขาย โดยไม่ได้ดับเครื่องรถและเดินเที่ยวไปดูที่รถตลอด ช่วงเช้าวันที่ 8 เมษายน 2565 นายหน้าคนที่หนึ่งขับรถกระบะมากรุงเทพแล้วขายต่อให้กับนายหน้าคนที่สองคือกิจจังหวัดสมุทรปราการ ช่วงเย็นวันที่ 8 เมษายน 2565 นายหน้าคนที่สองขายรถกระบะต่อให้กับนายหน้าคนที่สามก็คือเบสณัฐวุฒิจังหวัดเลย ช่วงเช้าวันที่ 9 เมษายน 2565 นายหน้าคนที่สามคือเบสณัฐวุฒิจังหวัดเลย ขายรถกระบะต่อให้กับนายหน้าคนที่สี่คือนพพล จังหวัดอุดรธานี ส่วนวันที่ 10 เมษายน 2565 นพพลประกาศขายรถกระบะหน้าเพจและจอดขายหน้าเต็นท์รถมือสองจังหวัดอุดรธานี ปริศนาหลังจากนั้นทั้งสี่ชีวิตไปไหนต่อและใช้ชีวิตกันอย่างไรทำไมพวกเขาถึงไม่ติดต่อกับลูกสาวและครอบครัว